ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับ FC soonthornchai นะครับในคลิปนี้ จะพาทุกท่านมาอัปเดตไม้ประดับมงคลนะครับเริ่มจากชนิดแรกครับ เป็นลักษณะของเสน่ห์จันแดงนะครับที่ได้นำมา ปลูกขยายนะครับจากการได้รับการแบ่งปันมานะครับ เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหายากสำหรับ เสน่ห์จันแดงนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วที่เห็นก็คือจะเป็น จันโกเมนนะครับซึ่ง แตกต่างกันตรงส่วนใบนะครับเพราะว่า ถ้าดูกันชัดๆเมื่อเขาโตเต็มที่แล้วนะครับลักษณะใบรูปร่างใบ จะชัดเจนนะครับสำหรับเสน่ห์จันแดงก็คือ ปลายใบค่อนข้างจะ เรียวยาวนะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้แตก ยอดออกมาใหม่นะครับ ก็ถือว่า สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับกับครั้งแรกของการได้นำมาปลูกเลี้ยงโดย วิธีการ ตัด ส่วนที่เป็นลำต้นของเขาออกมานะฮะ หรือว่าลักษณะคล้ายกับจอมนะครับ นี่ครับ ชมลักษณะนะฮะ พื้นใบด้านบนก็เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ก้านใบเป็นสีน้ำตาล แดงนะครับ สีน้ำตาลแดงเข้มเลยนะฮะ เนี่ยรูปร่างใบจะ เรียวยาวนะครับถ้าเปรียบเทียบกับจันโกเมน ในช่วง อายุ ก็จะ สังเกตยากนะครับต้องสังเกตตอนที่เขาโตโชว์ใบเต็มที่นะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ เนี่ยได้แตกยอดใหม่มาแล้วนะครับก็ถือว่า บรรลุไปอีกหนึ่งขั้นนะครับสำหรับ เสน่ห์จันแดงนะครับไม้มงคลด้าน เสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับผม และใกล้ๆกันตรงนี้ก็เป็นผลงานนะครับที่ ได้ทนุถนอมนะครับ เปลี่ยนดินมา 2-3 ครั้งก็คือ ว่านมหาโชคนะครับผม ใบเป็นสีเขียวลักษณะคล้ายกับใบพายก้านใบเป็นสีเขียวเข้มนะครับ นี่ครับ ก้านใบสีเขียวเข้มลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้มี4ใบนะครับจาก1ใบที่ลุ้นมานาน ก็ถือว่าหลายเดือนทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ อยู่ ใต้ร่มไม้ชายคาบ้าน แตกมา4ใบนะครับถือว่าบรรลุ ไปอีก1 สเต็ปนะฮะ มีเพียงกระถางเดียวครับก็ลุ้นมากๆเลยนะครับสำหรับ ว่านมหาโชคว่านที่ช่วย เสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกเลี้ยง และนี่ก็คือ ไม้ประดับสมุนไพรดอกสวยมากๆนะครับนี่ก็คือลักษณะของ กระเทียมเถานะครับไม้ สมุนไพรไม้ประดับโบราณที่น่าอนุรักษ์สะสม จุดเด่นของเขาก็คือดอกสวยงามนะครับเป็นดอกสีขาวสีม่วงสีฟ้า ในดอกเดียวแล้วก็เป็น พวงสวยงามมากนะครับ กลิ่นของเขาก็จะคล้ายกับกระเทียมนะครับ ถ้าลอง บีใบของเขาดูหรือว่า ดอกของเขานะกลิ่นเป็นกระเทียมนะครับ สรรพคุณด้านสมุนไพรก็มีเยอะแยะมากมายนะครับลอง ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เจาะลึกเรื่องของสรรพคุณนะ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ประดับสวยงามที่ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ร่วมกันอนุรักษ์สะสมไว้นะครับ เนี่ยลักษณะใบโดดเด่นมากเลยครับ สักระยะก็ จะ ได้เพิ่มขนาดของกระถางนะครับเปลี่ยนกระถางให้กับเขานะฮะ ดูใบนี้ก็รอดแน่นอนนี่ก็คือ ว่านมหาโชคนะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์จันแดงนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดู กันแบบช้าๆชัดๆนะครับว่าความแตกต่างของ เสน่ห์จันแดงกับจันโกเมนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ย รูปร่างใบชัดเจนมากก็คือจะมีลักษณะค่อนข้างจะเรียวยาวนะครับผม เนี่ย ชอบอยู่บริเวณร่มลำไรนะครับ การรดน้ำ 1-2 วันครั้งนะครับรด พอชุ่มนะครับผม เดี๋ยวพามาชม ลักษณะใบนะครับของจันโกเมนนะครับ ที่หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับต้องสังเกตตอนที่เขาโตเต็มที่ครับอย่างใบนี้สังเกตที่ปลายใบค่อนข้างจะ มนมากกว่ารูปร่างใบคล้ายกับรูปหัวใจแต่ว่า ปลายจะมนมากกว่านะครับ เนี่ย นี่คือจันโกเมนครับ ซึ่งถ้า นำมาปลูกเลี้ยงช่วงที่เขายังเล็กก็จะดูยากนะครับเพราะว่าปลายใบจะแหลมคล้ายกันสำหรับจันโกเมนกับเสน่ห์จันแดงนะครับ นี่ครับ ต้องให้โตเต็มที่ แล้วก็ต้องมีความสมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับถึงจะ แยกแยะได้ครับว่าใบเขามีความแตกต่างกันนี่ถ้าเป็นใบ ที่ยังเล็กอยู่ก็จะดูยากครับเพราะว่าใบก็ค่อนข้างจะยาวๆนะครับ แต่พอเขา โตขึ้นมาหน่อยนะฮะชัดเจนนะครับรูปร่างใบจะ ค่อนข้างจะกลมนะครับเป็นรูปหัวใจ สวยงามนะครับผม เนี่ย พามาชมกันแบบ ใกล้ชิดชัดๆนิดนึงนะครับซึ่งก็ เป็นประเด็นที่หลายคนก็อาจจะมี เห็นต่างหรือว่า ยังสงสัยก็มีบางส่วนครับก็มา เผยคำตอบในคลิปนี้ครับผม ครับผมคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับขอขอบคุณมากครับ